อยู่กับเกมอะไรวะ ชื่อเกมอะไรครับ
BlockStrike ครับ
โอเค
จำได้ท่องมาดีเป็นไงล่ะคนมันเมฟ
โอเคนะฮะเกมชื่อ BlockStrike ครับวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวทีละคนนะ
ผมชื่อผมชื่ออาบูดาบีครับ
นั่นแหละฮะ โอเคฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับโหมด Zombie Survival ฮะโหมดของเราก็คือตอนนี้เราเป็นซอมบี้ก็คือต้องฆ่าคนใช่ไหมเออจบอธิบายแค่นั้น หรือถ้าเป็นคนก็คือซ่อนซอมบี้นะหรือไม่ฆ่าแม่ง
กรุณา
นี่คือคนคนทั้งหมดทั้งโลกมาอยู่ที่ศูนย์อพยพนี่หมดแล้วฮะ
ซึ่งเราก็จะไปบุกศูนย์อพยพกัน
แล้วเราเป็นซอมบี้สองตัวแรกครับ อืมนั่นแหละ
happy ending ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกแค่ที่มันขึ้นไม่ได้คืออะไร ให้กูขึ้นไป ให้กูขึ้นไปโอเค
น่าเสียดาย
โอ้ยใครยิง เฮ้ยอ่า อ่า
เข้าเลยประจันบานประจันบาน
ตึง ตึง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 
มันลงไปแล้ว
โอ้ย มา
ครับ
จะไปไหน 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 โอ้ยนี่
ตัวตายตัวแทน
โอเค
คนดีต้อง
ไปไหนไม่รอดหรอก
คนดีต้องทิ้งเพื่อน
เดี๋ยวนี้คุณถูกล้อมไปหมดแล้วเอ้ยโอ้โห เหลือกี่คน เหลืออีกสามคนครับ
ปาตะกี้มีผมเห็นคนปาตะกี้กำลังจะกระโดดขึ้นไป
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนกัน คิริโตะก็มา
ใช่ตรงใช่ตรงที่เราเคยไปซ่อนบ้านเขาวงกตมาหาตหาอะไรอ่ะ
เออว่ะลองไปที่เขาวงกตดูแป๊บนึง ทางไหนวะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาปรึง โอเคผมไปแล้วนะครับ
โอเคครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือ ตูคนเดียวแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน หนาว
เอ้ย channel ชื่ออะไรแล้วนะ
หนาวใครรถแอร์
channel ชื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวนี่ร่วมงานกันมาตั้งนานยังไม่รู้ชื่อ channel ของผมเลยเหรอ
เออ
channel ผมชื่อ Nutnut kunisaki ครับ
พิมพ์ให้หน่อยดิ
ไม่
โอเคงั้น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา แป๊บนึงรอเออช่าง
ยังไม่ซับเลย
โอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมบอกกัน
เฮ้ยอย่าดูคลิปนี้ไม่เอา
ไปพ่อเรียกกลับบ้านก็กลับไป
บอกชื่อมาเดี๋ยวพิมพ์เอา
เอ็น ยู ที ครับ เอ็น ยู ที
อืมต่อ
เอ็น ยู ที
นัดนัด
เว้นวรรค
เว้นวรรค
เค ยู
เค ยู
เอ็น ไอ
เอ็น ไอ
เอส เอ
เอส เอ
เค ไอ
เค ไอ นี่คือการโฆษณาทางอ้อมนะฮะ เนี่ยโฆษณา
รีบไปเถอะครับ
โฆษณาให้เลยเนี่ย
รีบไปเหรอโอ้โอ้ยอืมหน้าหน้าสั่น ใครใครใครขึ้นไปดิ เออมาเป็นแพ็คคู่แล้วก็ล่วงเป็นแพ็คคู่ไง อ้าว